สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติจริงๆมากๆจากใจ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้รับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จริงๆนะคะ วันนี้นะคะมาค่ำมืดมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ส่งกำลังใจ ไม่ได้ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในเช้าวันนี้เลยจริงๆนะคะ ก็ภารกิจเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนะ โอเคค่ะ เราจะมาส่อง energy นะคะ เขากันว่าวันนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ วันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร 3 น้องหูกระต่ายนะคะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งเลยนะคะ ดึงดูดที่สีใดเลือกสีนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 นะคะ น้องหูกระต่ายสีเหลือง <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคนไพ่หล่นนะคะ เอาใหม่นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 1 นะคะ วันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เป็นไพ่ที่สวยงามมากเลย The Sun นะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณหรือว่าเขาเริ่มอยากเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ The Sun มันเป็นความรู้สึกของการรอคอยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ของเรื่องราวหรือว่าความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะไพ่ออกมา The Sun ขนาดนี้ตื่นเต้นนะคะ Queen of Cups คุณเป็นคนที่ธาตุน้ำก็ได้หรือว่าเขาธาตุน้ำก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ชัดเจนกับตัวเองมีเหตุผลมากๆเลยนะคะ น่ารักดูดีมีเสน่ห์เห็นไหม ชอบแต่งตัวนะคะ มีความอ่อนหวานในตัวเอง แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวเองมากๆเลยทีเดียว คุณเป็นคนอาจจะเป็นคนที่คิดมากเหมือนกันนะคะ ลังเลหรือว่าเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหวด้วยอะไรบางครั้งได้ง่ายๆนะ และเป็นคนที่รักธรรมชาติมากๆนะคะตัวตนของคุณน่ารักนะคะ เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับธรรมชาตินะคะ มีความสุขกับ สิ่งแวดล้อมอะไรที่ตัวเองเป็นอยู่ณตอนนี้สามดาบนะคะ เขารู้สึกเสียใจเหลือเกินนะ ความรู้สึกเสียใจ ความวิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ มันรู้สึก เศร้านะคะ เหมือนในใจเขามันเศร้านะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกล หรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรกันนะคะ10ดาบนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ คุณอาจจะอยู่ๆก็พูดจาตัดจบนิ่งจากเขามาก็ได้ แล้วก็เดินหนีไปนะคะ ไม่ได้ให้ความหวังอะไรเขาอย่าง มากมาย ไม่ได้ให้ความหวังอะไรเขา คุณเข้มแข็ง คุณน่ารัก คุณเด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่าเหมือนเขาจะเสียคุณไปนะคะ เขาก็เลยรู้สึกเสียใจเหลือเกิน เพราะว่าตัวตนของคุณน่ารักแล้วก็ดูดีมาก คุณมีความสุขเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะสี่ดาบ การรู้สึกว่านิ่งนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง เขาคิดว่าคุณนิ่งมากๆเลยหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่ง นิ่งกับเขามาก คุณเดินจากเขาไปนะคะ คุณเงียบจากเขาไป เขาเสียใจ นะคะ แล้วก็คุณนิ่งจากเขามากจริงๆ คุณไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยนะคะ คุณอยู่ในโลกของตัวเองนะ เรามาดูซิ เด็กถือดาบค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมธาตุน้ำก็ได้นะคะ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ ถ้าอายุไล่เลี่ยกับคุณก็ยังคงมีความน่ารัก มีความพูดจาฉะฉาน พูดเก่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีทักษะนู่นนี่นั่นที่จะ contact หรือว่าทำงานอะไรของเขาได้ดีมากๆ ถ้าเป็นคนอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ในเรื่องของการพูดนะคะ การติดต่อสื่อสารอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น energy ของเขาที่คิดกับคุณเนี่ย เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร กับคุณมากเลย คนที่เป็นธาตุลมนะคะ อยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร ไพ่ออกมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าออกมาหลายใบนะคะ มีใบเดียวที่หงายนะคะ นั่นคือใบสี่ไม้เท้า เขาอยากเจอคุณมากนะคะ อยากมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ สี่ไม้เท้าอยากเฉลิมฉลองดินเนอร์ทานข้าวกับคุณ เพราะฉะนั้น The Sun กับสี่ไม้เท้า เขาคิดเรื่องของเขาอยากเจอคุณมากๆเลยทีเดียว อยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร อยากเจอคุณนะคะ อยากพาคุณไป อยากเจอคุณและพาคุณดินเนอร์ พาคุณทานข้าวนะคะ มีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูเพิ่มเติมซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณอีกนะ คนกองที่1นะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะ เพราะว่าตัวตนของคุณขึ้น1ใบชัดเจนมากๆเลย เขาคิดถึงคุณค่ะ และคุณก็เป็นคนที่นิ่งจากเขามาด้วยนะคะ หนีจากเขามา เดินหนีจากเขามา แล้วเขาทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือ คนที่เขาคิดถึงอยู่และอยากเจอ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เรื่องราวกับคุณระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่เหมือนกับ เขาก็จะเป็นคนนิ่งๆตรงๆมากๆเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่มาก อบอุ่นมาก เป็น The Emperor นะคะ ผู้ซึ่งมีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ มากกว่าคุณหรือว่ามากกว่าคุณมาก10กว่าปีก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ นิ่งๆ เป็นคนตรงๆ ชัดเจน พูดจริงทำจริงนะคะ บางทีอาจจะพูดตรงมากนะคะ บางทีอาจจะดูไม่หวานเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวนะคะ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เจ็ดดาบมันออกมาเหมือนกับว่า เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจในตัวเขา หรือ เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้เจอกับคุณนะ เขาเป็น King of Swords นะคะ เป็นราชาดาบ ผู้ซึ่งมีความเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง ตัดก็คือตัดจบก็คือจบมากๆเลยจริงๆ มีความเป็นผู้นำค่ะ ระดับผู้นำ ระดับผู้บริหาร ระดับ CEO ได้เลยนะคะ ธาตุลมสูงนะคะ ลมลม หรือว่าน้ำก็ได้ เป็นคนหน้าตาดี friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะนะคะ พูดจริงทำจริง พูดสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้น บางที character อาจจะว่านิ่งๆมากๆเลย แต่บาง character อาจจะดู friendly มาก ดูน่ารัก ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวาอะไรแบบนี้นะคะ เขา คิดถึงคุณ The Sun มันเป็นการรอคอยการเริ่มต้น หรือว่าการได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะ แล้วก็อยากเจอกับคุณนะคะ มากๆอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะนิ่งจากเขาไป เขายังรู้สึก เขาเสียใจแล้วเขาก็วิตกกังวล เหมือนสิ่งนั้นมันเป็นอะไรที่มันเจ็บปวดอยู่ในหัวใจเขานะคะ และแน่นอนระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องราว ที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มันยังไม่ได้เคลียร์เท่าไหร่นะ และก็เขาก็เห็นว่าคุณนิ่งมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ ทุกคนนะ ประมาณว่าถ้าคุณทำอะไรเพลินๆนะคะ นิ่งๆอยู่อย่างเงี้ย หรือว่าทำอะไรแบบยุ่งๆมากๆ แล้วเขาก็ส่ง message มาหาคุณนะคะ ประมาณนั้น เพราะเขาอยากพูดคุยและอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือ วันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คนกองที่1นะคะ ยังไงฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรา วันนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับคนกองที่2คะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่2ด้วยนะคะ สี่ไม้เท้า เขาอยากเจอกับคุณนะคะ เขาอยากเจอกับคุณมากเลย อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ ได้เฉลิมฉลอง ได้ดินเนอร์ ได้ทานข้าวนะคะ สี่ไม้เท้ามันเป็นอะไรที่ คิดถึง อยากเจอนะคะ มันเป็นการรู้สึกของการเริ่มต้นด้วยของความสัมพันธ์ หรือว่าได้เฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆกับคุณ ระหว่างคุณกับเขา 5ถ้วย รู้สึกว่าเขาจะเสียใจนะคะ กับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว อะไรที่เขาทำลงไปแล้ว ทำให้คุณเสียใจร้องไห้หรือว่าเจ็บปวดอะไรก็ตาม ความรู้สึกในใจนั้นมันยังคงอยู่ในหัวใจของเขา มันยัง ติดแล้วก็ค้างคาอยู่นะคะ ยังรู้สึกคิดเรื่องราวนั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บางครั้งนะคะ อาจจะไม่ตลอดเวลา อาจจะบางครั้งที่เขารู้สึกว่า ว่าง ที่เขารู้สึกไม่ได้ทำอะไรนะคะ เลิกจากงาน 5ถ้วย 4ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ออกมาแล้วนะคะ 6ไม้เท้า เขาอยากเจอคุณจริงๆอะค่ะ 6ไม้เท้ามันเป็นการแต่งงานก็ได้นะคะคุณ เพราะว่า 4ไม้เท้ากับ6ไม้เท้าเลยนะคะ การได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ การได้แต่งงานนะคะ มีช่วงเวลาที่ดีกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์และก็น่ารักมาก เขาอยากเห็นคุณใส่ชุดพิเศษนะคะ ใส่ชุดที่สวยงาม ใส่ชุดที่แตกต่าง เป็นเจ้าหญิงของเขา เป็นเจ้าชายของเขานะคะ เขาอยากที่จะทำสิ่งนั้นให้มันได้ คือการเริ่มต้นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ออกมาแล้ว 1ไม้เท้านะคะ การรอคอยการเริ่มต้นแบบลุกโชนมากๆจริงๆภายในจิตใจของเขา เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็น1ไม้เท้าที่โดดเด่นออกมาเลยจากกองไฟนะคะ มันเป็นอะไรที่รุ่มร้อนแล้วก็เร่าร้อนมากในหัวใจของเขา เขาอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ เฝ้ารอคอยโอกาส ที่จะได้เฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงนะคะ เขาได้วางแผนนะคะ คิดจะทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารอคอยคือโอกาสที่จะมาถึงนั่นเอง โอกาสไหนที่จะได้เจอกับคุณ โอกาสไหนที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ ยังคงรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้เสมอเลยมากๆจริงๆ แม้ว่ามันจะเศร้าเหลือเกินที่ตอนนี้มาเจอคุณไม่ได้ เศร้าเหลือเกินที่รู้สึกว่า ยัง take action อะไรกับคุณไม่ได้นะคะ แต่เขาก็ยังเฝ้ารอคอยวันและก็เวลาอยู่ ความรู้สึกภายในใจมันโชติช่วงจริงๆนะคะ ที่เขาจะอยากจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะเจอกับคุณนะคะ 5เหรียญนะคะ มันเป็นอะไรที่ช้านะคะ นานเหลือเกิน เหมือนกับมี มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วมันก็รอมาได้สักพักใหญ่ๆหนึ่งแล้ว เหมือนกับว่ายังคงรอต่อไป ยังคงที่จะ รอกับอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง รอกับวันเวลาที่มันยังไม่ลงตัวนะคะ timing ที่มันยังไม่ใช่นะคะ แม้จะรู้สึกว่า มันช้าเหลือเกิน มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่มันก็ ยังมีความหวังนะคะ ในเรื่องของอนาคตที่มันจะมาถึง การติดต่อสื่อสารพูดคุยธาตุลมนะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้รับ message 1ดาบนะคะ การชัดเจน การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเดินทางเข้ามาเคลียร์กับคุณในเรื่องของปัญหาใจ ปัญหาอะไรที่ระหว่างคุณกับเขาไม่เข้าใจกันก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยากคุยด้วย อยากเคลียร์ด้วยจังเลยนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกเสียใจ มันรู้สึกอึดอัดภายในใจกับสิ่งสิ่งนี้ที่มันยังคงค้างอยู่นะคะ แล้วก็คิดถึงคุณ นะคะ 1ไม้เท้ากับ1ดาบนะคะ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาเคลียร์นะคะ รอเวลานะคะ รอจังหวะอยู่นั่นเองนะ อัศวินเหรียญนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย อาจจะนิ่งไปเงียบไป แต่เหมือนกับว่าเขาเฝ้ารอคอยที่จะนำเหรียญ นำความรู้สึก นำคำพูด นำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดินทางมาหาคุณ เหมือนกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่ามันมีความมั่นคง เพราะว่าเขาถือเหรียญไว้พุ่งตรงมายังจุดหมายที่เขาต้องการนะคะ และพุ่งตรงไปยังสิ่งที่เขาจะมอบเหรียญนี้ จะมอบความรู้สึกหรือว่าจะพูดคุยอะไรกับคุณ ในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อัศวินถ้วย เห็นไหมคะ เพราะว่าเขาพุ่งตรงมาหาคุณแล้ว เขาอยากที่จะได้รับ มอบความรู้สึกความรักให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกชื่นชอบคุณมากๆ เห็นไหมว่าถ้วยนี้มันเป็นถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งความ เสน่หา ถ้วยแห่งความคิดถึง ถ้วยแห่งความตกหลุมรัก แล้วก็หัวใจมันเต็มไปด้วยคุณอบอวลไปด้วยการอยากเจอการอยากที่จะพัฒนาหรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์ขึ้นไปเป็นแบบคู่รักนะคะ 1ดาบแล้วก็1ไม้เท้า รอคอยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ยังคงรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะ อัศวินถ้วย ถึงแม้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่หนุ่ม friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักเข้าหาคน รู้จักที่จะใช้วิธีหรือว่าจะใช้คำพูดไหนนะคะ ในการที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งหรือว่าการทำงานของเขาอาจจะต้องเขาก็ต้องรู้ทักษะในการที่จะ contact คนนะคะ ใช้คำพูดอะไรที่จะทำให้คนคนนั้นเข้าหาเขาได้ และเขาก็เป็นคนที่หน้าตาดีค่ะ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อาจจะเป็นคนธาตุลมธาตุน้ำก็ได้หรือธาตุไฟก็ได้นะคะ และ เขาอาจจะดูลุคเป็น คาสโนวาอะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาถ้าเขาได้รักนะคะ เขาก็รักเดียวใจเดียวนะ มาแล้วนะคะ1ใบ 1ใบที่หล่นมาเด้งมาเองก็คือ Two of Cups นะคะ เขาอยากที่จะมอบหัวใจให้คุณเหลือเกินนะคะ ระหว่างที่คุณเคยเดทกับเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ มันเป็นความรู้สึกของความรู้สึกที่ว่าคุณกับเขามันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึก รู้จักกันมานานแสนนาน ตกหลุมรักครั้งแรกนะคะ Love at first sight นะคะ รักแรกพบ แล้วก็คุณกับเขามีความเหมือนกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเหมือนกัน ตั้งแต่จิตใจนะคะ จิตวิญญาณ แต่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องของอะไรนะคะ แตกต่างเรื่อง อายุนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แต่มันมีความเหมือนกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ และระหว่างคุณกับเขาคือคนที่ใช่ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คนกองที่2นะ และเขาก็อยากกระเถิบความสัมพันธ์แบบคู่รักด้วย อยากแต่งงานกับคุณด้วยนะคะ ถ้า Two of Cups ขึ้นขนาดนี้นะคะ แล้วไพ่สวยหมดเลยนะคะ 4ไม้เท้า 6ไม้เท้า คือการแต่งงานนะคะ การขยับความสัมพันธ์ การชัดเจนนะคะ การเริ่มต้น เพราะฉะนั้นไพ่สวยงามมาก มีแต่5ถ้วยเท่านั้นที่เขารู้สึกว่าสำนึกผิดเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำนะคะ หรือได้พูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือว่าทำให้คุณร้องไห้เสียใจอะไรก็ตามนะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่2นะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline ที่ดีนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชม จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะคะ ขอให้คุณทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องเร็วๆเลยนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เขารู้สึก อย่างไรนะคะกับคุณ วันนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร <laughs> นะคะ พูดสลับกันนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ด้วยนะคะ เรามาดูซิ 9ไม้เท้านะคะ แม้มีอุปสรรค แม้ว่าจะต้องแบบอยู่ไกลกันนะคะ หรือว่ามีอะไรก็ตามแต่คนคนนี้เป็นคนที่อดทนนะคะ สู้นะคะ แม้จะหลังชนฝาก็ยังคงหันหน้าเข้าสู้อยู่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคจะต้องเจ็บเสียใจนะคะ ยังไงก็ยังคงสู้ยังคงไปต่อนะคะ ไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เขา หวังสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาส นะคะไพ่เด้งออกมาเอง8เหรียญนะคะ เขายังคงรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณซ้ำๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ คิดถึงเหมือนเดิม ทำอะไรที่พูดไว้ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ และเขาเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็จริงจังมากๆในทุกๆเรื่องในชีวิตของเขา เป็นคนนิ่งๆเฉยๆ แต่มีทำอะไรอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็มีเหตุผล ไพ่เด้งออกมาเองนะคะ <laughs> ทุกคน The Hangman นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับทิ้งระยะห่างนะคะ เขายังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ได้ ทำอะไร ยังไม่ได้ take action อะไรนะตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเฝ้ารออยู่นะคะ ยังอยู่ตรงนั้นที่นั้นเหมือนเดิม 4 เหรียญนะคะ เขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่หวงแหนความรู้สึกหวงแหนความรัก แล้วก็หวงแหนสิ่งต่างๆนะคะ ในชีวิตของเขา เขา เก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจนะคะ ยังมีคุณอยู่นะ ยังส่องคุณอยู่ ยังมองคุณอยู่ อยู่ไกลๆนะคะ ยังคงรู้สึกว่าหวงแหนคุณถึงแม้จะมีความนิ่งนะคะ ความนิ่งความเงียบของ ความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ มีการ take action อะไรนะคะ มีคุณอยู่เต็มหัวใจนะคะ กักในเรื่องของความรู้สึกไว้ยังไม่ได้บอกคุณทั้งหมด เฝ้ารอคอยอยู่ 5 เหรียญนะคะ เป็นการรอคอย การที่ระหว่างคุณกับเขามันรอคอยมาได้นานสักพักหนึ่ง เขารู้สึกว่ามันช้ามันนาน แต่ว่า มันยังมีความหวังนะคะ ภายในใจของเขา 5 เหรียญยังคงไม่ยอมแพ้ ยังคงไปต่อนะคะ ยังคงเฝ้ารอคอยอยู่ ถึงแม้มันจะ นิ่งยังไงก็ตาม แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณ เขายังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ เด็กถือไม้เท้า การเฝ้ารอคอยการเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่แบบ ลุกโชนเลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะ เหมือนกับตั้งท่ารอนะคะ <laughs> ตั้งท่ารอ มาแล้วนะคะ กองที่3นะคะ ไม่ต้องสับไพ่อะไรเลยนะคะ แค่คลิกทีเดียวไพ่ก็ออกมาให้แล้ว Strength นะคะ เขามีคุณอยู่เต็มเต็มหัวใจ เลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะนิ่ง เขาจะเงียบยังไงนะคะ ถึงแม้เป็นการรอคอย หรือว่ามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ เขาตกหลุมรักคุณ แล้วก็ ตกหลุมรักคุณแบบต้องมนต์สะกดจริงๆ เพราะว่าคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ยังไงก็ตาม เขาหัวใจเขามาอยู่ที่คุณหมดแล้วนะคะ แค่ตอนนี้เขาอยากที่จะรอเวลาหรือว่าต้องการรอคอยหรือว่าทิ้งระยะเวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาคิดหรือว่าที่เขาต้องการที่เขาวางแผนไว้ แต่หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนดีมากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีค่ามากๆสำหรับเขา เขารู้สึกว่า เขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขนะคะ มีความสุขแล้วมันอบอุ่นมาก เขายอมให้คุณทำทุกอย่างได้เลยนะคะ แม้ว่า จะอยู่ ไกลกับคุณจะเป็นผู้นำนะคะผงาดแค่ไหน แต่อยู่ใกล้กับคุณ ใกล้กับคุณไม่ได้เลย เขาหัวใจเขาจะละลายนะคะ ตัวเขาจะละลายอยู่ที่คุณ เพราะว่า เขาจะไม่อยากให้คุณรู้สึกว่า ยังไงล่ะ เขาจะยอมลดหรือว่ายอมเป็น สิ่งตัวน้อย ในมือของคุณ ในอ้อมกอดของคุณ ให้คุณได้รู้สึกว่าสัมผัสได้จับต้องได้ทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณสะกดเขาไว้แล้วเห็นไหมคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมี เหมือนมีเวทมนต์ เหมือนมีเสน่ห์ในตัวมากๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า หลงคุณมากๆเลยนะคะ สะกดต้องมนตราอย่างคุณมากๆจริงๆ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะรู้สึกว่า คุณอยู่นิ่งๆ คุณอยู่ในที่ของคุณ เขาก็หลงรักคุณมากอยู่แล้ว หัวใจเขามาอยู่ที่คุณหมดเลยนะ ดีมากๆเลยนะคะ 6 ดาบ เป็นการรอคอยแล้วก็มีอุปสรรคมากๆจริงๆนะคะ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับว่าเขาก็เฝ้ารออยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้มันจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ต้องนิ่ง เหมือนกับมันยังขยับหรือว่า take action อะไรไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณกับเขาจะอยู่ไกลกัน หรือว่าไม่รู้ว่าคุณกับเขาจะ เขาอาจจะอยู่ไกลมากๆนะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศ อะไรอย่างนี้ก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่สามารถที่จะ take action อะไรไปได้เลยนะคะ แต่หัวใจของเขายังคงมีแต่คุณ ไพ่ออกมา2ใบเลยทีเดียวนะคะ จะหยิบใบเดียว ตัวตนของคุณน่ารักมากค่ะ ตัวตนของคุณขึ้นชัดเจนนะคะ 2ใบเลยนะคะ 3ใบด้วย ทั้ง Strength ทั้ง9ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นราชินีไม้เท้า คุณเป็นคนมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ รักธรรมชาติ ชอบเดินทาง รักสัตว์ หรือว่าชอบอยู่ธรรมชาติ อยู่นิ่งๆเงียบๆก็ได้ เพราะฉะนั้น ความที่คุณเป็นคนมั่นใจมากๆเลย มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ เข้มแข็ง แข็งแกร่งมากๆ ตัดก็คือตัด จบก็คือจบเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ และคุณเป็นคนที่แต่งตัวมีไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นของตัวเองมากๆ พูดจริงทำจริง รักความยุติธรรม นี่คือตัวตนของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ หัวใจเขาดึงอยู่ที่คุณนะคะ คุณเข้มแข็ง คุณกล้าหาญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจต้องมนตราเขามากๆ เพราะฉะนั้น หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ วันนี้เขารู้สึกยังไง เขาคิดถึงคุณ แล้วหัวใจเขาก็อยู่ที่คุณมากๆนะคะ ยังคงนิ่งรอคอยช่วงจังหวะวันแล้วก็เวลาที่ดีอยู่นะคะ สงบจิตสงบใจสี่ดาบ <laughs> ในพื้นที่ที่ของตัวเองนะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่ 3 ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline ที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ประสบทุกๆสิ่งทุกอย่างเลย ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกอย่างเลย จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ